ครับสวัสดีครับแฟนหมัดมวยนะครับ วันนี้ก็ผมจะวิเคราะห์วิจารณ์สองช่องครับช่องสามแล้วก็ช่องแปดลุมพินีนะครับสำหรับมวยเด็ดฟังท้ายรายการครับวันเสาร์ที่หกธันวาคมครับคู่แรกดารเดชทอเทพนีชัยมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ขาดจุด แปดนะครับส่วนน้ำเงินนี่พยัคฆ์ทมิฬปอผาสุกมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ลด หนึ่งจุดแปด ดาราเดชนะสองครั้งหลังแพ้นอกยกสี่คมเพชรววิวัฒนานนท์เรามาชนะเพชรจอมบึงมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงส่วนพยัคฆ์ทมิฬนี่ครับ สองครั้งหลังชนะเพชรพิมายทอเทพสุทินเรามาแพ้นอกยกสี่ ยอดพบสากมิ มวยคู่นี้นะครับดาราเดชเป็นมวยเข่านะสูงยาวบู๊ปั้มตีเหนียวแน่นนะยืนระยะมั่นคงมีความเชื่อถือดูใช้ได้นะครับ <coughs> ส่วนพยัคฆ์ทมิฬเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะต่อย นะเข่าปั้มตีนะแข็งแกร่งแข็งแรงยังสู้ไม่ได้นะมึงดูว่าความแข็งแกร่งสู้ไม่ได้แต่ฝีมือนี่จะดีกว่านะครับวันนี้ยังชอบไปที่ดาราเดชทอเทพมณีชัยนะครับเลเปิดเสมอนะครับจะชนะพยัคฆ์ทมิฬปอผาสุกนะครับคู่สองเป็นมวยรอบฟุกเจียนกุ๊กครั้งที่สิบเอ็ด เมสซี่ดาบแปงกองปราบมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก ลดจุดหกน้ำเงินนี่ดอกไม้แดง เจ เอส พี นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ขาดจุดสี่เมสซี่นะครับสองครั้งหลังชนะดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพญาแล้วชนะนกยกสี่โอเล่สิทธิวัฒน์ที่อ้อมน้อยส่วนดอกไม้แดงเนี่ยแพ้โอเล่สิทธิวัฒน์แล้วมาแพ้ดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพญานะครับเรียกว่าเมสซี่เนี่ยลอยลำเข้ารอบไปแล้วนะแล้วดอกไม้แดงก็คงจะตกรอบไปแล้วนะครับเมสซี่เป็นมวยตัวเต็งในรอบนี้นะมวยฟอร์มสดสูงยาวนะวางแข้งดันหน้าค้ำแทงนะรูปร่างดีกว่านะใหญ่กว่าเห็นส่วนดอกไม้แดงเป็นมวยเตี้ยล่ำนะฝีมือหลักเหลี่ยมดีเตะต่อยหนักต้นๆนะครับแต่ว่าโดนเข่าแล้วสู้ไม่ได้นะครับยังชอบไปที่เมสซี่แปงกองปราบนะ เลทเปิดต่อ สองหนึ่ง ครับจะชนะดอกไม้แดง เจ เอส พี นะครับไปกันที่คู่ที่สามนะวันเฉลิมดาบแปงกองปราบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหก ขาด ห้าจุดสี่ นะครับส่วนสิริมงคลศิษย์อนุภาพนะได้น้ำหนักสองปอนด์มา หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสอง ลดจุดสอง คู่นี้ขึ้นเวทีต่างกันประมาณสองกิโลกว่าๆนะครับวันเฉลิมนะสองครั้งหลังชนะสิงห์สุริยามรณบัณฑิตเรามานักดอกยกสามอามินพุ่นพันม่วงนะครับส่วนสิริมงคลเนี่ยชนะเทพสุทินพุ่มพันม่วงแล้วชนะยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมนะครับวันเฉลิมตัวเต็งในรอบนี้นะมวยรอบอีสูนะสูงยาว ไอ คิว ดีนะอาวุธหลากหลายเตะขวาหนักนะชื่อชั้นดีกว่านะเข่าค้ำแทงนะครับส่วนสิริมงคลเนี่ยเป็นมวยเข่าล้วนๆนะฝีมือเนี่ยจะเป็นรองนะครับแต่ว่าได้ความแข็งแกร่งเดินเตะต่อยศอกปั้มตีนะแต่ว่าเข้ามวยหลวมสเปะสปะนะมีโอกาสโดนสวนน็อกได้นะครับวันนี้ยังชอบไปวันเฉลิมดาบแปงนครบาลนะครับ ตัวเล็กกว่าหน่อยนะแต่ว่าอาวุธหลากหลายกว่าจะชนะสิริมงคลสิทธิอนุภาพนะเลเปิดวันเฉลิมต่อ สองหนึ่ง ครับคู่สี่เดชฤทธิ์สิทธิวัฒน์ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ขาดจุดสองน้ำเงินโกเมนสิทธิอิติสุขโตมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ขาดจุดสี่เดชฤทธิ์สองครั้งหลังน็อกยกสองอินทรีขาวลูกปักน้ำเรามาชนะยอดนักรบสจต้อยแปดริ้วนะครับส่วนโกเมนเนี่ยชนะเคนมออันดามันและชนะโตโต้ดอนโดโดกอศักดิ์ไพลินที่อุตรดิตถ์นะครับเดชฤทธิ์เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะต่อยเข่าปั้มตีนะฟิตซ้อมอยู่กับฮิกกบางบอนนะส่วนโกเมนเนี่ยเป็นมวยในเครือคนจับนะฮะเตะต่อยหนักแข็งแกร่งต้นๆนะครับในวันนี้ยังชอบลองนะชอบลองไปที่เดชฤทธิ์สิทธิวัฒน์ลองซื้อขายนะครับคู่ขี้มากนะครับจะชนะโกเมนสิทธิอิติสุกโตพลิกได้นะครับเล่นซื้อขายนะครับชอบไม่มากเท่าไหร่นะไปกันที่ เวทีลุมพินีช่องแปดนะครับฟ้าหลังฝนสากามิมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลด หนึ่งจุดหนึ่ง น้ำเงินรัมโบ้ลูกสักแก้วมาหนึ่งร้อยสิบปอนด์ฟ้าหลังฝนนะครั้งหลังนี่แพ้เพชรไลไพลินสิทธินายกทวีปตะพงส่วนรัมโบ้นี่ชนะก้าวไกลนกแก้วรีสอร์ทนะครับคู่นี้นะยังชอบไปที่แรมโบ้ลูกสักแก้วนะครับแข็งแกร่งความเป็นมวยดีกว่านะจะชนะฟ้าหลังฝนสากามินะคู่สองโลตัสเพชรลูกเรืองหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ต่อสามปอนด์ให้กับจอมยุทธโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามโลตัสครั้งหลังนี่แพ้วายุน้อยสอสง่าการช่างส่วนจอมยุทธโรงเรียนกีฬาโคราชเนี่ยแพ้นิคมวันดีเกษตรนะครับชอบที่โลตัสนะครับแชมป์ไทยประกันชีวิตนะวางแข้งดีกว่านะครับจะชนะจอมยุทธโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับคู่ที่สามนะครับไอราสิทธิ์เจติ๋ม หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปดขาด หนึ่งจุดสอง น้ำเงินนี่เทพนรินทร์ชอคุยะอีสุมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ ไอราข้างหลังนี่แพ้อินทรีเหล็กราชานนท์ที่ช่องเจ็ดสีนะส่วนเทพนรินทร์นี่ ชนะนกยกสามศรีนงพอศรีสุการนะที่ช่อง ที จี เอ็น นะครับยังชอบไปที่ไอราสิทธิ์เจติ๋มนะการผ่านมวยดีกว่านะจะชนะเทพนรินทร์ชอโคยะอีสุคู่ที่สี่นะครับสายฟ้าแลบสิทธิ์ครูไทย หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ ขาดจุดหกมาต่อยกับมวยมาแทนนะครับดวงกมลกอเรืองกองเรือยุทธการหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เล่นไปที่มวยในรายการก่อนครับ สายฟ้าแลบการฟิตซ้อมดีกว่าจะชนะดวงกมลกองเรือยุทธการสำหรับมวยเด็ดนะครับวันเสาร์นี้นะครับผมให้ไปที่ช่องสามคู่ที่สองนะครับเมสซี่ดาบแปงกองปราบนะฝ่ายแดงนะแล้วก็คู่ที่สามฝ่ายแดงอีกเช่นกันครับวันเฉลิมดาบแปงนครบาลสองตัวนะครับส่วน ช่อง ช่องแปดลุมพินีครับให้ไปตัวเดียวนะครับที่ โลตัสเพชรรุ่งเรืองคู่ที่สองนะฝ่ายแดงครับสำหรับวันเสาร์นี้ก็ขอให้ท่านเฮงๆร่ำรวยมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับ